แค่ปลายหัวใจได้รู้ว่าเธอยัง รอฉัน
ข่าวความเคลื่อนไหวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปีนี้ คาดว่าพวกเขา จะเข้าแคมป์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนในสองสัปดาห์ก่อนที่สาวๆจะสู้ศึกวอลเลย์บอล วี เอ็น แอล ในปีนี้ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ทางโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัศตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็ได้เปิดเผยแผนการก่อนสู้ศึกใหญ่ตลอดปีนี้ ซึ่งเบื้องต้น มีนักกีฬาที่อยู่ในลิสต์รายชื่อเรียกเข้าแคมป์ทั้งหมด สามสิบ คน ประกอบด้วย นักกีฬาที่เล่นอยู่ในทั้งประเทศไทยและ ต่างประเทศ แล้วคาดว่าจะเข้าแคมป์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ทำให้มีเวลาเพียง สอง สัปดาห์ ก่อนที่สาวๆ จะเปิดฉากสู้ศึก วี เอ็น แอล ในปีนี้ ส่วนสาวไทย ที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศ ผลปรากฏว่าพวกเขา จะกลับมาในสถานการณ์ดังต่อไปนี้ครับ ในต้นเดือนมีนาคม เมื่อจบผลการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สิบ เมษายน นักกีฬาที่ไม่ติด top four ของลีกญี่ปุ่นจะได้กลับไทย ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาจะมีเวลาพักมากหน่อย วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน นักกีฬาที่เล่นในลีกยุโรป จะทยอยกลับมาเข้าแคมป์ในต้นเดือนพฤษภาคม นักกีฬาที่ติด top four ของลีกญี่ปุ่น จะทยอยเดินทางกลับมาสมทบ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม คาดว่าทุกคน ของนักกีฬาสาวไทยจะเข้าแคมป์ครบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสุดท้ายก็ให้สาวๆนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยและแข็งแรง แข็งแกร่งกันทุกคน เพื่อรอสู้ศึกใหญ่ที่แฟนๆรอดูกันนะครับ